ถ้าทั้งเข้านอนยากแล้วตื่นกลางดึกบ่อยๆด้วยล่ะคะ มันคืออะไร ติดตามชมในคลิปนี้เลยค่ะ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ ทั้ง inbox ทั้งโทรศัพท์มาถามว่าเขาเนี่ยเป็นทั้งสองแบบเลยนะคะ จะเข้านอนก็เข้านอนยาก แล้วพอนอนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็มีอาการตื่นขึ้นมากลางดึกเป็นบ่อยๆเลยเนี่ย มันคืออะไรคะ มันมีสาเหตุมาจากอะไร เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ เมื่อสองคลิปที่แล้วนะคะ หมอก็ได้พูดถึง ลักษณะการนอนหลับนะคะ ไปว่ามีแปดแบบ พูดไปแล้วสองแบบ วันนี้ถึงแบบที่สามนะคะ ถึงคิวแบบที่สามแล้ว เป็นการผสมรวมระหว่างสองแบบแรก ก็คือการที่เรา เข้านอนยาก พอเราเข้านอนแล้วเนี่ย กว่าจะหลับก็อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะคะ แล้วพอหลับไปแล้วได้ไม่นานสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็ตื่นกลางดึกขึ้นมาอาจจะตีหนึ่งตีสอง หลังจากนั้นก็จะนอนไม่ได้อีก แล้วเวลาที่เราตื่นขึ้นมากลางดึกก็มักจะมีอาการ ปากแห้งคอแห้งร่วมด้วยนะคะ มีอาการ ใจสั่น มีอาการเหงื่อออก โดยเฉพาะเป็นที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับแบบที่สามเนี่ย ก็มักจะมีอาการในช่วง ปกติโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับการนอนเนี่ย ก็จะมีเรื่องเวียนหัว มีเสียงในหูได้ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็ปวดหลังได้ค่ะ อาการที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันมีสาเหตุนะคะ โดยสาเหตุของการนอนไม่หลับแบบที่สามเนี่ย มันเกิดจากสองอวัยวะนะคะ ที่ไม่สัมพันธ์กันก็คือ ไตกับหัวใจไม่สัมพันธ์กันนะคะ โดยที่หมอพูดถึงเนี่ยอิงจากทฤษฎีการแพทย์แผนจีนนะคะ ที่เรียกว่าปัญจธาตุนะคะ หรือว่าอู่สิงในภาษาจีน เป็นการพูดถึงอวัยวะทั้งห้านะคะ ปอด ตับ ม้าม หัวใจ และไต ซึ่งต้องทำงานสัมพันธ์กัน ถือเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรื่องของการนอนไม่หลับแบบที่สามเนี่ย เราจะพูดถึงสองอวัยวะเลยก็คือไตกับหัวใจนะคะ ที่ทำงานไม่สัมพันธ์กัน ไตในที่หมอพูดถึงเนี่ยจะเน้นไปที่ไตของทางแพทย์แผนจีนนะคะ มันจะถือว่าเป็นต้นทุนที่หนึ่งของร่างกาย ก็คือพอเราเกิดมาอุแวะอุแวะเนี่ย ส่วนเนี้ยจะสมบูรณ์นะคะ พอเวลาผ่านไป ใช้เวลาผ่านไปมีความเสื่อม มีอายุที่มากขึ้น รวมถึงดูแลตัวเองยังไงเนี่ย มันก็จะทำให้ มีภาวะที่หยินไตพร่องนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี กินข้าวไม่เป็นเวลา มีเพศสัมพันธ์มากเกินไป หรือทำงานตรากตรำมากเกินไปนะคะ อันนี้แหละมันจะทำให้หยินไตเราพร่องลงนะคะ แล้วจะทำให้เกิดการนอนไม่หลับแบบที่สามได้เนี่ย มันก็จะต้องมีอีกปัจจัยหนึ่งด้วยก็คือมีความเครียดสะสมค่ะ เป็นความเครียดทางอารมณ์นะคะ อาจจะรู้สึกเครียดจากการทำงาน หรือว่ามีความเครียดมีอารมณ์โกรธที่สะสมเป็นเวลานานๆ อันนี้แหละก็จะทำให้ หยินของหัวใจนั้นพร่องลงเหมือนกัน พอหยินหัวใจพร่องลงเนี่ยอวัยวะหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะหยางอยู่แล้วนะคะ พอหยินพร่องลง มันก็เหมือนกับว่าหยางเพิ่มขึ้น ยินหยางก็คือความร้อนความเย็นนั่นเองค่ะ ถ้าความเย็นลดลง มันเปรียบเสมือนว่าความร้อนมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นมันก็เหมือนมีไฟในหัวใจมากขึ้น ดังนั้นเห็นไหมคะว่าไตเนี่ยหยินลดลง น้ำลดลง แต่ไฟเพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเหมือนมีความร้อน มันก็เลยทำให้เกิดการนอนไม่หลับแบบที่สามก็คือเข้านอนก็นอนยากใช้เวลานาน หลังจากนอนไปแล้วไม่นานก็ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็มีอาการต่างๆอย่างที่หมอพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม แค่เรื่องการนอนนะคะ การนอนไม่หลับเนี่ยทางการแพทย์แผนจีนนะคะ แบ่งได้ถึง แปด แบบ แล้ววันนี้เราเข้าสู่แบบที่สามแล้วนะคะ เรื่องการนอนไม่หลับเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ มันนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆได้มากมายนะคะ อย่างเช่นอาจจะนำไปสู่การที่มีภาวะซึมเศร้า ฆ่าตัวตาย กลายเป็นแพนิค หรือมีปัญหาโรคจิตเภทได้ หรือแม้แต่โรคทางกายนะคะ อย่างเช่น การที่เรานอนไม่หลับนอนไม่ได้เป็นเวลานาน เราก็จะทำให้ไม่หลั่งโกรทฮอร์โมน ทำให้เราขาดโกรทฮอร์โมน ก็จะมีปัญหาเรื่องความจำ มีปัญหาเรื่องความเสื่อม แก่ก่อนวัยผมหงอก แล้วกระทบกับอีกเป็นลูกโซ่ค่ะ ทำงานไม่ได้ ขับรถไม่ได้ ใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าแค่เรื่องนอนเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ มีคนไข้ของหมอหลายๆคนนะคะว่าเขามาเรื่องนอนไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่มันก็กระทบกับเขาเป็นวงกว้างค่ะ ก็ลองเข้าไปดูใน YouTube นะคะ มีอีกหลายคลิปเลย YouTube Dr.Pongsatorn Doctor Peeranuch ค่ะ ในนั้นก็จะมีประสบการณ์ของคนไข้หลายๆคนค่ะ ที่เขาเผชิญกับการนอนไม่หลับ แล้วเขาก็ไปเผชิญกับการรักษาหลายๆแบบนะคะ ถ้าคุณเข้าไปดูในคลิปเหล่านั้นที่หมอบอกเนี่ยนะคะ คุณก็จะเข้าใจมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะจะเข้าใจ มากขึ้นว่าความสำคัญของการดูแลรักษาโรคที่แท้จริงเป็นยังไงนะคะ คุณไม่ใช่คนแรกเลยถ้าที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะ หมอเจอคนไข้มาหลายร้อยพันคนเลย แต่ละคนก็มีปัญหาต่างกันนะคะ มีปัญหานู่นนี่บางคนถึงขั้นติดยานอนหลับ นอนไม่หลับมา ยี่สิบ ปี กินยานอนหลับวันหนึ่งวันหนึ่ง หกเจ็ด เม็ดนะคะ กินเป็นกำๆเลย ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้าไปดูคลิปแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้น จะเข้าใจในสิ่งที่หมอพูดย้ำมาตลอดว่าการดูแลรักษาเราเนี่ยจะต้องรักษาตั้งแต่เริ่มซ่อมก่อนเสื่อม อย่าปล่อยให้เป็นเยอะแล้วเราถึงค่อยมาดูแลนะคะ แล้วท่านผู้ชมก็จะเข้าใจว่าการที่เราเนี่ยมีหลายมุมมองนะคะ การใช้หลายศาสตร์หลายแผน รวมไปถึงการที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเข้าใจหลายๆศาสตร์หลายแผนนอกจากแผนปัจจุบัน มา มา มารู้จักแผนจีนบ้าง รู้จักทางด้านการชะลอวัยบ้างเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันจะช่วยให้คุณเข้าใจโรคมากขึ้น และคุณก็จะสามารถ แสวงหาหรือว่าค้นพบนะคะ ค้นหาหมอที่รักษาได้ตรงกับโรคค่ะ เพราะว่าอย่างบางอย่างนะคะ อย่างแผนปัจจุบันเนี่ย อย่างเรื่องการนอนไม่หลับเนี่ย เขาไม่ได้แบ่งออกมาเป็นเหมือนแผนจีนนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยให้แต่ยาอย่างเดียวนะคะ การแบ่งของเขาก็แบ่งเป็นการแบ่งเพื่อแค่ให้ยา ว่าจะเป็นออกฤทธิ์สั้นออกฤทธิ์ยาว เพื่อให้ยากินเข้าไปแล้วเออหลับยาวหรือว่าหลับสั้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นมุมมองแพทย์แผนจีนเนี่ย มันก็จะแบ่งสาเหตุมากมายมากขึ้น แล้วเวลาเรารักษาเราก็จะสามารถรักษาได้ถึงก้นบึ้งของสาเหตุของการนอนไม่หลับเลยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วหมอก็จะมาตอบหรือว่าเอามาทำเป็นคลิปนะคะ อาจจะไม่สามารถตอบได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดสงสัยเพิ่มมากขึ้นสามารถ inbox เข้ามาได้ เพราะว่าในนั้นมีระบบตอบอัตโนมัติ ซึ่งหมอเป็นคนเขียนเองนะคะ เหมือนได้คุยตอบกับหมอโดยตรงค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็น ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ อยู่ด้านล่างเนี่ย ลองไปแอดไลน์สามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วนะคะวันนี้ถ้าใครนะคะอยากให้คุณหมอพงศธรมาร่วมไลฟ์สดกับหมอบ้างเนี่ย ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าไม่ยอมออกสื่อเลยช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาคุณหมอพงศธรเห็นแฟนคลับเก่าๆนะคะ มาคอมเมนต์อาจจะใจอ่อนค่ะ แล้วก็ยอมมาไลฟ์สด ทีนี้อยากจะให้คุณหมอพงศธรเนี่ยพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกัน แต่หมอแอบกระซิบนิดนึงนะคะ กระซิบหน่อย ว่าคุณหมอพงศธรจะเชี่ยวชาญมากเรื่องความงามนะคะ เพราะว่าท่านเรียนด้านนี้โดยตรงแล้วก็ประสบการณ์มากมายนะคะ โดยเฉพาะเคสที่โบท็อกฟิลเลอร์แล้วยังไม่สุดยังไม่โดนเนี่ยสามารถทำให้โดนมากขึ้นได้นะคะ โดยที่เวลาทำเราก็ใช้พวกเข็มน้ำชะลอวัยนวัตกรรมใหม่ แล้วที่น่าแปลกมากเลยก็คือเราแทบจะไม่ต้องทำหน้าเลยทำที่ตัวแต่วิ่งที่หน้าแล้วสวยได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe Doctor Pongsatorn Healthy Beauty Channel ค่ะ และขอลาไปก่อนนะคะ ให้ท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ